ก็เริ่มจาก quest แรกเลยทุกคนก็คือคุกกี้อัศวินเนี่ย ทุกคนคืออยากจะบอกว่าตัวคุกกี้ข้าวไรเนี่ย ผมยังไม่มีเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาหาวิธีเอาตัวข้าวไรกันก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับ เอาละฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม คุกกี้รันคิงดอม นะทุกคน ก็จะบอกว่ามันมีภารกิจมาใหม่นะ เพิ่งเข้าได้มาไม่นานนะครับ ทุกคน ก็จะเป็นภารกิจ challenge ของเหล่าคุกกี้นะทุกคนก็จากภารกิจแรกก็คือเอาตัวอัศวินกับตัวเจ้าหญิงเนี่ยลงสำรวจโลกไปพร้อมกัน ก็คือเล่นด่านไหนก็ได้ไปพร้อมกันนะทุกคน ก็ตัวอัศวินก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ แล้วก็กับคุกกี้เจ้าหญิง ก็จะเป็นตัวนี้
어머나, 실례 좀 할게.
ก็สองตัวเนี่ยคือจะลุยด่านไหนก็ได้นะทุกคน
기분 좋게 해볼까요?
이 정도는 기본이야.
เอาละฮะก็ภารกิจเสร็จไปตัวหนึ่งแบบงงๆ ก็คือตัวทัพทีมเนี่ยต้องเล่นด่านหกขีดสามนะทุกคนถึงจะ quest สำเร็จ ส่วนอัศวินเนี่ย quest แล้วเสร็จไปแล้วหนึ่งอัน แต่ต้องเล่นประมาณสิบตาทุกคน ก็ quest ต่อไปก็จะเป็นซื้อพุ่มดอกไม้นะทุกคน ก็อันนี้ต้องซื้อประมาณยี่สิบชิ้นได้ อ่ะก็ครบ ยี่สิบ ชิ้นแล้วทุกคน quest ก็น่าจะเสร็จที่เรียบร้อย อ่ะเห็นไหมฮะ ภารกิจไม่ยากเลยนะทุกคน ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคนก็ขออนุญาตจากเพจ แปด บาทนะทุกคนก็ขอยืมรูปภาพมาลงในคลิปแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคนก็จะบอกว่า quest เนี่ยก็คือเขาระบุแบบค่อนข้างชัดเจนมากเลยจากเพจนี้ ก็เริ่มจาก quest แรกเลยทุกคนก็คือคุกกี้อัศวินเนี่ยคือเอาลงสำรวจโลกกับอันไหนก็ได้ก็คือลงกับคุกกี้เจ้าหญิงนะทุกคน ส่วนอันที่สองก็คือ quest จากน้องคุกกี้สมุนไพรนะทุกคนก็คือซื้อพุ่มดอกนาซิสซัสเนี่ยทุกคนทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น อ่ะส่วนตัวที่สามทุกคนก็คือเอาคุกกี้ตัวเนี้ยลงกับคุกกี้แวมไพร์เล่นด่านไหนก็ได้คือให้ได้สามดาวทุกคน ส่วน quest ที่สี่ก็คือพิชิตห้า quest ถ้าสำเร็จก็คือจะผ่าน quest นี้นะทุกคน ส่วน quest ที่ห้าก็คือคุกกี้เชอร์รี่เนี่ยคือเอาไปใช้ skill ด่านไหนก็ได้คือยิ่งใช้ skill บ่อย quest ก็ยิ่งเสร็จไวนะทุกคน ส่วนตัวที่หกคุกกี้รสหมาฝรั่งเอาลงด่านไหนก็ได้ใน map เส้นทางแห่งผู้แสวงบุญนะทุกคนก็คือด่านสามขีดเท่าไหร่ก็ได้ ส่วน quest ที่เจ็ดก็คือทำ quest เสร็จทั้งหมด สิบ quest นะทุกคนก็จะผ่าน quest นี้ ส่วน quest ที่ แปด ใช้ตัว Sparking เนี่ยลง skill ด่านไหนก็ได้ก็คล้ายๆกับคุกกี้เชอร์รี่นะทุกคนใช้ skill ส่วน quest ที่ เก้า ทุกคนก็คือคุกกี้หมาป่าเนี่ยคือก็ต้องเอาลงพร้อมกับตัวคุกกี้นักแปรธาตุนะทุกคน ส่วน quest ที่สิบนะทุกคนก็คือเอาลงด่านหกขีดสามคือบังคับเลยว่าต้องลงด่านนี้เท่านั้น ส่วน quest ที่สิบเอ็ดก็คือลงด่านห้าขีดยี่สิบโดยใช้เห็ดร่วมด้วยนะทุกคนอ่ะก็ต่อมาที่ quest ที่ สิบสอง นะทุกคน ก็คือตัวซอสพริกเนี่ยจะบอกว่าคือเอาลงด่านสามขีดสิบแปดคือเล่นแบบโซโล่เลยโซโล่ก็คือเล่นตัวเดียวนะทุกคน ส่วน quest ที่ สิบสาม ก็คือเอาตัวคุกกี้รสแครอทเนี่ยผลิตตะกร้าเยลลี่บีนทั้งหมด ร้อย ชิ้นนะทุกคน ส่วน quest ที่ สิบสี่ นักสำรวจเนี่ยคือเอาไปลงบอลลูนกับน้องแบล็คเบอร์รี่นะทุกคน แล้วก็จะบอกว่าไอ้ quest ที่ สิบสี่ กับ quest ที่ สิบเจ็ด เนี่ยสามารถทำด้วยกันได้เลยก็คือเอาลงบอลลูนพร้อมกัน สาม ตัวเลยทุกคน ก็คือคุกกี้น้ำตาลหิมะกับคุกกี้นักสำรวจกับคุกกี้แบล็คเบอร์รี่เนี่ยคือสามารถลงพร้อมกันได้เลย quest ก็จะเสร็จไวนะทุกคน ส่วน quest ที่ สิบห้า คือเอาตัวอะโวคาโดเนี่ยไปผลิตเลื่อยอเนกประสงค์ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะทุกคน quest ที่ สิบหก ก็คือเอาคุกกี้รสข้าวไรซ์เนี่ยคือเอาไปลงประกาศจับก็ง่ายๆเลย ส่วน quest ที่ สิบแปด เนี่ยก็คือสำเร็จทั้งหมด สิบห้า quest นะทุกคนก็ต้องขอบคุณจากเพจ บาย แปด บาทนะทุกคนก็สามารถทำ quest ได้ค่อนข้างง่ายและเข้าใจจากรูปภาพนะทุกคน ทุกคนคืออยากจะบอกว่าตัวคุกกี้ข้าวไรซ์เนี่ย ผมยังไม่มีเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาหาวิธีเอาตัวข้าวไรซ์กันก็คือใช้ตัวเหรียญ M เนี่ยแลกเลย แลกชิ้นส่วนให้ครบนะทุกคน ก็จะได้คุกกี้ข้าวไรซ์แบบง่ายๆเลยทุกคน อ่ะได้มาแล้วทุกคน
애송이들, 그렇게 부드러워서야 되겠어?
한 번 문 건 놓지 않지. 그게 호밀의 방식이다.
ก็สามารถเอาไปลงประกาศจับได้เลยทุกคน ก็ เล่นแบบนี้ น่าจะ สามสี่ วันทุกคน เพราะมันวันหนึ่งเล่นได้ประมาณสามตา จะบอกว่าถ้าคุกกี้เข้าไลฟ์ตายเนี่ยคือไม่เป็นไรนะทุกคนก็ ถือว่าลงด่านประกาศจับเรียบร้อยแล้วคือ quest ก็จะสำเร็จแน่นอน ก็ทำ quest ไปค่อนข้างจะเสร็จเกือบหมดแล้วทุกคนก็เหลือ quest ตัวข้าวไรซ์กับ quest ตัวแครอทเนี่ยคือเหลือสอง quest เนี่ยที่ยังทำไม่เสร็จนะทุกคนก็ต้องใช้เวลานิดหน่อย ส่วนข้าวไรซ์เนี่ยคือประกาศจับมันลงวันหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะสูงสุดประมาณสามตาต่อวันนะทุกคนก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ วัน ก็ผมเอาทำคลิปมาลงก่อนแล้วกันนะทุกคนจะได้ทำ quest กันได้นะทุกคน คลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคนแชร์ก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ